ก็จำได้จำได้
เอาก็นี่ไงก็จำนี่เอามาจำกับน้องเขาเนี่ย
ไม่ใช่จำแบบนี้
นุ
จำน่ะเหมือนจำได้น่ะจำได้ไม่ใช่จำแบบนี้คนละจำ
ใครจะไปรู้ล่ะ ตัวเองเอ๊ะ
อะไร
ทองที่ตัวเองซื้อให้เขาน่ะจำได้ไหม
จำได้
เนี่ย สวยนะเนี่ย
เออใช่
ฮะ
จำได้
เฮ้ยทองสวยป่ะ
จริงไหมอะจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
ก็จำได้ก็เขาเป็นคนซื้อให้อ่ะเขาจำได้
ซื้อตัวไหนวะ น่าจะประมาณปีที่แล้วใช่ป่ะ
เออ
จำได้จริงอะ
ใช่จำได้
ที่เอพาพี่ไปซื้อให้ไง
ทำไม เออ
ซื้อให้ช่างเอี๋ยวอ่ะ
ไปกับพี่เอื้องเนี่ยไปเลือกเออ
เออทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
จำได้จริงนะ
ใช่จำได้
ในใจ
เออ
เออ โหโอเคถ้าจำได้เดี๋ยวก็ นั่นแหละค่อยว่ากัน
อะไรวะแค่นี้ก็ ต้องมาถามว่าจำได้เนอะใครจะจำไม่ได้เนาะ
ใช่
จำได้จำได้ โอ้โห แบบนี้นี่หวานเจี๊ยบเลย ฮ่าฮ่า
เอ้า เดินมาด้วยกันหายไปไหนแล้วนี่ นี่เดี๋ยวเรา เอาสวัสดีค่ะอยู่กันที่ โลตัสนะคะ เอ้า ใครอ่ะ เอ้า ติงหนีมาอะไรตรงนี้คนเดียวติงมาทำอะไร
นุ
ฮะ
ก็บอกก็ตัวเองบอกเขาแล้วไง
บอกว่า
ก็ว่าให้มาจำทองได้ก็ถามตัวเองมาว่าตัวเองจำทองได้ไหม
อะไร เอา
ตัวเองบอกว่าจำได้ ทองที่ตัวเองซื้อให้เขาอะ
เออ เอา ก็จำได้จำได้
เอา ก็นี่ไงก็จำนี่เอามาจำกับน้องเขาเนี่ย
ไม่ใช่จำแบบนี้
นุ
จำน่ะเหมือนจำได้น่ะจำได้ไม่ใช่จำแบบนี้คนละจำ
ใครจะไปรู้ล่ะ
เออเขาก็ว่าตัวเองหายไปไหนวะที่ไหนได้เดิน
บอกว่าจำได้จำได้เนาะ ก็เนี่ยน้องเขาทำไอ้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เหลือแค่เอาตังค์มาจ่ายแค่นั้นเอง
เอาเสร็จแล้ว
เออ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ดอกก็ถูกด้วย
เอาดอกถูกเหรอ
เออ
โอ
ดอกก็ถูก้ ได้เงินเยอะด้วย
จำ จำได้จำได้นี่เอามาจำแบบนี้นะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
โอ้เราก็นึกว่าถามทำไมว่าจำทองได้ไหมบอกจำได้
จำได้ไง จำเสร็จก็จะไปเอา
โอ้
ไปออกรถพ่วงเลย
อ๋อนี่จำเอาไปออกรถพ่วง
เออ
อ๋อ
เงินไม่พอไง
อ๋อเงินไม่พอ
เออที่เขาถามมาจำทองได้ไหมจำทองได้ไหมนั่นน่ะ
เออไม่ อ๋อเออเออไม่เป็นไรได้ประโยชน์เอาไปออกรถพ่วงโอเคไม่ว่าไม่ว่า
เออ
นึกว่าเอาไปทำอย่างอื่น
โม
อ๋ อ๋อ จำทองเอาไปออกรถพ่วง
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ ใช่ ใช่ เฮ็ดดี เฮ็ดดี ใช่ จังบักสัง
เขาให้ราคาดี
อ๋อ เขาให้ราคาดีด้วย
ที่นี่ไง
ที่ไหน
เนี่ย เยาวราช
เยาวราชกรุงเทพนี่เหรอ
ใช่ เราอยู่กรุงเทพไง
ไม่อยู่กรุงเทพเหรอเขาไม่ได้อยู่สุรินทร์เหรอ
ใช่ เออ อยู่สุรินทร์
อ๋อ อ่ะ
สาขาสุรินทร์
สาขาสุรินทร์ เอา เฮ็ดดี
เฮ็ดดีจังบักสัง